จะงามทักอายถ้าบวชก็จะได้เป็นพระศาสดา เมื่อทรงพระเยาว์ปัญญาเปรื่องปราดเรียนสิบแปดศาสตร์สำเร็จวิชา สิบหกพรรษา ได้เข้าวิวากับพระนางพิมพายโสธรางอนอยู่มาวันหนึ่งจึงเสด็จประพาสเที่ยวชมนิวาสวิเวกสิงขรและชมอุทยานบ้านป่าดงดอนเกิดความอาทรเห็นคนแก่เจ็บตายเป็นเหตุแห่งทุกข์เทวทูตทั้งสี่ในดวงฤดี รันทดเหลือหลายจะหลับ จะนอนเราร้อนวุ่นวายเกิดความเบื่อหน่ายสังเวชหาไทยโอ้ ยังหวัง ระฆังเคยแววแม้จากเจ้าแล้วจะเป็นจะไหน บิดอนมารดา สนมนางในคงเศร้าโศกเสียใจ จิตไม่สำราญ
ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอกราบถวายความเคารพอย่างสูงแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระปัญญานันทมุนี เจ้าอาวาสวัดสุปทานรังสฤษฎิ์ประธานสงฆ์วัดปัญญานันทารามกราบนมัสการพระมหาดรเฉลิมปิยทัศสี เจ้าอาวาสวัดปัญญานันทารามกราบนมัสการพระมหาสมพงษ์กันตธรรมโมเจ้าคณะตำบลคลองหกผู้อำนวยการโรงเรียนพระปริยัติธรรมพระราหุล กราบนมัสการพระเถรานุเถระคณะพระภิกษุคณะสามเณรคณะแม่ชีด้วยความเคารพและธรรมสวัสดีสาธุชนผู้เจริญในธรรมทุกท่านค่ะ
ธรรมสวัสดีค่ะ
ค่ะเราสองคนนะคะก็เป็นพุทธอาสาวัดปัญญานันทารามค่ะ
ใช่แล้วค่ะก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็เป็น คนธรรมดาที่อยากจะมีบุญ <laughs> เหมือนกับทุกท่านที่มานะคะพร้อมด้วย พุทธอาสาอีกหลายๆส่วนนะคะที่ได้มาช่วยงานทางวัดปัญญานันทารามในวันที่สำคัญ เกือบจะที่สุดของคำว่าพุทธศาสนาเลยนะน้องโอเล่
ค่ะใช่แล้วค่ะนะวันนี้เราสองคนก็ขอโอกาสทำหน้าที่พุทธโฆษกนะคะประชาสัมพันธ์กิจกรรมข่าวสารงานบุญต่างๆของวัดปัญญานันทารามค่ะ
ค่ะก็ขอโอกาสครูบาอาจารย์ในการที่จะกล่าววาจาที่เป็นมงคลนะคะบอกบุญต่างๆกับทางวัดปัญญานันทารามค่ะ
ค่ะก่อนอื่นก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับท่านสาธุชนทุกท่านนะคะที่เดินทางมาทำบุญที่วัดปัญญานันทารามในวันนี้ค่ะการที่พวกเราทั้งหลายได้ถวายสังฆทานแด่คณะสงฆ์ถวายภัตตาหารแด่พระคุณเจ้ารักษาศีลเพื่อควบคุมกายวาจาเจริญจิตตภาวนาเพื่อชำระใจให้บริสุทธิ์และได้ฟังพระธรรมเทศนาเพื่อก่อให้เกิดสติปัญญาตามกำลังแล้วยังถือได้ว่าพวกเราทั้งหลายนั้นเป็นผู้สืบอายุพระพุทธศาสนา
ใช่แล้วค่ะเป็นการปฏิบัติบูชาที่สูงที่พระพุทธองค์ได้สั่งให้พวกเราทำนั่นก็คือการปฏิบัติบูชาอย่าง ของวัดปัญญานันทารามก็จะเน้นในการปฏิบัติหลายๆท่านมาบ่อยทราบแล้วก็มีโอกาสที่จะมาเป็นเนกขัมมบารมีตลอดจนบวชอุปสมบท ในวาระต่างๆนะคะ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็มีท่านเจ้าภาพนะที่มาร่วมเป็นเจ้าภาพถวายพระทหารตั้งแต่เมื่อเช้านะคะพระทหารเช้าก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณป้าบังออนเริ่มรักนะคะเมื่อเช้าก็มาถวายกระเพาะปลาค่ะนะคะรวมถึงคุณอานนท์วุฒิจินดาและครอบครัวนะคะคุณบัณฑิตและครอบครัวแล้วก็คุณชมพู่หุ่นดีและครอบครัวก็มาวันนี้มาถวายเฟรนช์ฟรายด้วยนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะเป็นการ
แล้วก็ รวมถึงท่านสาธุชนทุกท่านนะที่ไม่ได้เอ่ยนามในที่นี้นะคะแต่วันนี้ที่ศาลาอิ่มบุญของเราทั้งอาหารทั้งสังฆทานเยอะเป็นจำนวนมากเลยนะคะก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะสาธุค่ะ
ค่ะ อิ่ม อิ่มทั้งร่างกายอิ่มทั้งจิตใจจิตวิญญาณทุกอย่างมีครบนะคะในวันนี้เกิดขึ้นสามอย่างอย่างท่านเจ้าวาดท่านได้เทศนาบอกนะคะเพราะว่าการเกิดของพระพุทธเจ้าเป็นปริศนาธรรมทั้งนั้นเลยนะคะเราต้องฟังบ่อยๆจะได้เข้าใจบางทีก็
ค่ะ ค่ะ
เข้าใจผิดมานานเหมือนกันนะคะการที่บางทีเราคิดว่าเราฟังแล้วเราคิดว่าถูกก็ยังไม่ถูกนะคะฟังบ่อยๆได้เกิดความปัญญาเกิดขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เราก็จะได้ไม่งมงายในสิ่งที่
ค่ะ
ที่คิดไปเองนะคะวันนี้ก็ก็ขอกราบขอบพระคุณในความเมตตาครูบาอาจารย์ทุกรูปด้วยค่ะ
ค่ะสาธุนะคะนอกจากว่าจะเป็นวันอาทิตย์นะที่วัดปัญญาของเราเปิดวัดวันอาทิตย์ใกล้ชิดพระศาสนาแล้วนะคะวันนี้ยังเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาและเป็นวันสำคัญสากลของโลกด้วยนะคะนั่นก็คือวันวิสาขบูชาวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกนะคะวันนี้โชคดีที่วัดปัญญาของเราฝนไม่ตกค่ะวัดของเราก็ได้จัดกิจกรรมวิสาขะพุทธมหาบารมีนะคะ
ค่ะ มาถึงแล้วก็รู้สึกว่าบรรยากาศร่มรื่นเปรียบเสมือนป่าหิมพานต์นะคะแล้วก็ได้ กลิ่นไอของเขาเรียกว่าออกซิเจนนะคะที่ที่พวกเราไม่ค่อยจะได้เจอเท่าไหร่ในในยุคนี้นะคะเข้ามาถึงตรงนี้แล้วเกิดความอบอุ่นเยือกเย็นนะคะแล้วก็ยังมีสิ่งที่ดีงามให้ให้พวกเราได้กระทำอีกเยอะแยะเลยนะคะ
ค่ะ เสมือนเราอยู่ในเหตุการณ์นั้นเลยไหมคะทั้งสามเหตุการณ์เลยไหมคะ
<laughs> ใช่
ทั้งประสูติตรัสรู้และปรินิพพานเลย
เกือบเลยนะคะพวกเราฟังดูเหมือนเรามาเกิดใหม่
เมื่อกี้เราฟังธรรมแล้วนะจริงๆแล้วมันก็แค่ขณะจิตหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ
นะคะ ค่ะ ใช่ เข้าใจก็ถึงบอกแล้วไงว่าเออเรามาฟังบ่อยๆนี่ก็เกิดความที่เข้าใจขึ้นเรื่อยๆมีความรู้สึกว่าเหมือนเรากำลังเกิดใหม่เช่นเดียวกันเกิดความรู้ที่ที่แท้จริงขึ้นมาใหม่แล้วก็
ค่ะ ค่ะ
เหมือนสำเร็จเข้าไปในอีกขั้นหนึ่งที่เกิดให้ปัญญาเรามีความลึกซึ้งนะคะแต่ปรินิพพานนี้ก็คงจะอีกยาวไกลแต่เป็นหนทางที่เรากำลังก้าวไปถึงจุดนั้น
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
นะเราชาวพุทธนะคะเราก็เพียรพยายามนะคะเดินตามรอยพระพุทธเจ้าของเรานะวันนี้เรามารวมบุญกันเป็นพลังความดีอันยิ่งใหญ่นะชาวพุทธของเรามาที่วัดปัญญานันทารามวันนี้นะคะก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะเห็นแล้วก็ชื่นใจค่ะ
ค่ะ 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 ใช่ โอ้ยปลื้มน่าปลื้มอก
ปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ
ค่ะหน้าตาแต่ละท่านบ่งบอกถึงคนเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่ง